ดวงของชาวลัคนาราศีกันย์ในเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มาดูกันว่า ดวงของชาวลัคนากันย์นะครับ ในเดือนมกราคม หกแปด นี้จะเป็นยังไงนะครับ ชาวกันย์ที่ทำธุรกิจโลจิสติกอยู่นะ ขนส่งนะครับ จะเป็น Grab เป็นเคอรี่ เป็นแฟลต หรือขนส่งทางน้ำทางทะเลเนี่ยส่งออกต่างประเทศนี่คือจะดี ในช่วงต้นปีนี่คือมีออเดอร์มีงานเข้าเลยนะครับ คืองานดีมากๆนะครับเนี่ย ได้ติดต่อการค้ากับชาวต่างต่างชาติ เนี่ยได้ดีลงานนะครับ เนี่ยเด่นเรื่องงานนะครับ ชาวลัคนา ราศีกันย์ ใครทำออนไลน์อยู่ก็ดีด้วยนะครับ ตัวนี้นะ เนี่ยมีเกณฑ์เดินทางไปพักผ่อน อ่า ตัวนี้นะครับ มีเกณฑ์เดินทางพักผ่อน เดินทางจากบ้านจากครอบครัวไปนะครับ ไกลสุดคือต่างประเทศเลย อันนี้นะครับ ดวงชะตาโดดเด่น มีโชคถูกหวยด้วย ชาวกันย์ในเดือนมกราดูดิ โอ้โห my god ยินดีด้วยนะครับเนี่ย อื้อหือ ต้นเดือนมา เข้าปีใหม่ ต้น ต้นปีใหม่นี่คือ โอ้โห ดวงปังมากชาวกันย์นะครับเนี่ย การเงินดีเลย ค้าขายอะไรก็ลงตัวนะครับ ไปเจรจาต่อรองกับใครก็ปิดดีลได้นะครับ ใครที่ทำเป็นเซลล์อยู่ อันนี้ก็ดีมากๆนะครับ งานเซลล์ งานนายหน้า งานขายประกัน ปิดจ็อบแป๊บเดียวเลย การเงินถือว่าโดดเด่นมากๆนะครับ ด้านสุขภาพนี่คือไม่ต้องกังวลนะ ร่างกาย สุขภาพร่างกายแข็งแรงดี ถ้าเกิดเจ็บป่วยมาตั้งแต่ไปปลายปี หกเจ็ด ที่แล้วเนี่ย เข้าปี หกแปด นี่คือร่างกายแข็งแรงเลยนะครับ จะมีชื่อเสียง โด่งดัง นะครับ พ้นทุกข์พ้นภัย นะครับ มีปัญหาอะไรก็ตามมันก็จะผ่านพ้นไปได้ นะครับ แต่ว่า ต้องเดินทางหน่อยนะครับ ย้ายที่อยู่ที่อาศัยพักผ่อน นะ ตัวนี้นะ ดวงมันมันจะได้ไปรับพลังงานใหม่ๆอ่ะ แบบนี้นะครับ มันจะได้สดชื่นขึ้นไม่ต้องกังวลนะชาวกันย์นะครับ ดวงดีแล้วนะครับ ยินดีด้วยนะครับ ชาวลัคนาราศีกันย์ อย่าลืมนะครับว่านี่เป็นการทำนายดวงโดยรวมนะครับ ไม่ได้เฉพาะเจาะจงเป็นรายบุคคลนะ พื้นดวงของแต่ละคน แตกต่างกันนะครับ ทายว่าดีก็ใช่ว่าจะดีทุกคน ทายว่าร้ายก็ใช่ว่าจะร้ายทุกคนนะครับ ดูไว้เพื่อเป็นแนวทางและเพื่อเป็นการเตือนสติตัวเองก็พอ